โลกกลมๆคือสังคมที่กว้างใหญ่ มีประสบการณ์มากมายที่รอคอยให้พวกเราออกไปค้นหา ความแตกต่างของวัฒนธรรม ศาสนา ผู้คน ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ความเป็นมา ออกเดินทางสำรวจความรู้ไปด้วยกัน ใช้เวลาไม่นาน แต่ประสบการณ์เยอะ เปิดโลกการเรียนวิชาสังคมศึกษาฉบับ Active Classroom ท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้จะสนุกแค่ไหน ตามครูต้นคูณมากันเลย
สวัสดีน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกลมๆกับครูสังคมของหนูห้องเรียนวิชาสังคมเคลื่อนที่สนุกและได้ประสบการณ์ความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ออกมาเรียนรู้นอกสถานที่ก็อย่าลืม ใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะคะ เพิ่มวินัยให้กับตัวเอง แต่ความสนุกยังคงเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วครับถ้าเราไม่ประมาทนะครับช่วยกันดูแลตัวเราเองและดูแลคนรอบข้างด้วยเราก็ยังออกมาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนกันได้เสมอครับและในวันนี้ครับครูต้นคูนพาน้องหญิงและน้องๆทางบ้านเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีนะครับที่นี่คือบ้านหุ่นละครเล็กโจหลุยครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยชมการแสดงหุ่นละครเล็กของโจหลุยมาบ้างนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าหุ่นละครเล็กทุกตัวจะมีเครื่องแต่งกายที่งดงามมากๆเหมือนกับการแสดงโขนน้องหญิงเคยสังเกตไหมครับ
ใช่ค่ะคุณครูขนาดด้านหลังของเรายังสวยเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับน้องหญิงและน้องหญิงอยากทราบไหมครับว่าที่นี่เขามีขั้นตอนในการทำเครื่องแต่งกายหุ่นละครเล็กยังไงบ้าง
อยากรู้สุดๆเลยค่ะ
ถ้าอยากรู้นะครับตามครูต้นคูณมาเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับครูกันนะครับซึ่งเป็นวิทยากรที่จะให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับครูกัน
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ดีใจมากๆนะครับได้มาที่บ้านหุ่นละครเล็กโจหลุยนะครับเพราะว่าครูต้นคูณเองก็ดูหุ่นละครเล็กของโจหลุยตั้งแต่อยู่ชั้นอนุบาลเลยนะครับครูกันวันนี้ครับอยากจะให้น้องๆทางบ้านแล้วก็น้องหญิงได้รู้จักกับเครื่องแต่งกายของหุ่นละครเล็กครับอยากจะรบกวนครูกันให้ความรู้กับเราด้วยครับ
ค่ะได้ค่ะอย่างเครื่องแต่งกายของหุ่นละครเล็กเนี่ยก็จะเหมือนกันกับของโขนละครเลยค่ะเพียงแต่ย่อส่วนย่อขนาดลงมาเพื่อที่จะสามารถใส่กับหุ่นได้ซึ่งมีแตกต่างกันเล็กน้อย
ครับงั้นเดี๋ยวรบกวนครูกันช่วยแนะนำเครื่องแต่งกายให้เราชมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับและตอนนี้ครูกันก็เตรียมหุ่นเอาไว้ให้เราทั้งสิ้น4ตัวนะครับเป็นตัวละครที่แตกต่างกันหมดเลย
ครูการคะแล้วตัวละครแต่ละตัวเป็นตัวอะไรบ้างเหรอคะ
อย่างตัวแรกนี้นะคะก็คือจะชื่อว่าทศกัณฐ์เคยเรียนไปใช่ไหมคะค่ะอย่างตัวนี้น้องหญิงรู้ไหมคะ
หนุมานใช่ไหมคะ
หนุมานค่ะแล้วก็ตัวนี้คือพระอิศวรยักษ์ลิงพระส่วนตัวนู้นตัวนางนางเบญจกายค่ะและทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของเครื่องแต่งกายอย่างตัวยักษ์เนี่ยก็จะมีกลองคอ มีอินทนู อันนี้ตัวเสื้อรัศเอวที่พันอยู่รอบเอวตรงนี้ค่ะ อันนี้ตรงกลางนี้จะเรียกว่าห้อยหน้า สนับเพลาสนับเพลาคืออะไร เหมือนกางเกงที่เราใส่แต่มันมีเชิงตรงท้ายๆตรงนี้ ข้างหลังตรงนี้เรียกว่าห้อยก้น ส่วนตัวลิงแตกต่างกันที่ลิงไม่ได้ใส่อินทนู นอกนั้นเหมือนกันทุกอย่าง ส่วนตัวพระอีส่วนนี้ก็เหมือนกันทุกอย่าง เพียงแต่ตัวพระจะไม่ได้ใส่ห้อยก้น ส่วนตัวนางซึ่งจะแตกต่างเลยซึ่งเป็นผู้หญิง อันนี้เรียกว่าห่มนาง
ครับ
และผ้านุ่งนาง นอกนั้นก็จะมีเครื่องประดับก็คือทับซวง เข็มขัด อันนี้เรียกว่าตากทิศก็มีข้อมือข้อเท้า นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมด
โอ้ก็จะเห็นได้เลยว่าเครื่องแต่งกายของตัวหุ่นทุกตัวเนี่ยนะครับสวยงามมากๆแล้วก็คล้ายกับการแต่งกายของนักแสดงโขนเลยนะครับเห็นอย่างนี้แล้วครับต้องถามครูกันนิดนึงว่าปกติแล้วหุ่นละครเล็กเราจะเล่นเฉพาะเรื่องรามเกียรติ์หรือเปล่าครับเพราะว่านี่เป็นตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์ทั้งนั้นเลย
ที่นิยมเล่นก็คือจะเล่นเรื่องรามเกียรติ์แต่ถ้าจะมีการแสดงเบ็ดเตล็ดแล้วแต่เราจะสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
ครับแล้วขั้นตอนในการทำเครื่องแต่งกายของหุ่นละครเล็กแต่ละตัวใช้เวลานานไหมครับ
ก็ใช้เวลานานค่ะ เพราะว่าจะต้องปักด้วยมือ อย่างสมัยก่อนจะใช้ด้วยการปักด้วยมือทั้งหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะให้รวดเร็วขึ้น ก็จะมีใช้เครื่องจักรเข้ามาผสมด้วยแล้ว เราก็เอามาเพิ่มลูกเล่นด้วยการเติมปีกแมงทับ เติมดิ้นเข้าไป เติมเพชร เติมพลอยเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันมีความแวววาว เวลาโดนแสงไฟบนเวที มันจะมีความแวววาวความสวยงามยิ่งขึ้น
ซึ่งที่นี่ก็มีการทำเครื่องแต่งกายของหุ่นละครเล็กเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหุ่นละครเล็กโจหลุยเนี่ยพอเราจะสร้างการแสดงขึ้นมาครั้งหนึ่งเราก็จะต้องผลิตตั้งแต่ตัวหุ่นเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับเองทั้งหมดค่ะ
โอ้โหถ้างั้นผมขออนุญาตพาน้องหญิงตามครูกันขึ้นไปชมด้านบนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราตามมาเลยนะครับ
ว้าว
ข้างบนนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานช่างต่างๆที่แรกตรงด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องเชื่อมเลเซอร์ค่ะ
ครับ
จะไว้สำหรับทำเครื่องประดับต่างๆอะค่ะ จะเป็นแบบว่าของพวกช่างของจิวเวลรี่เลย จิวเวลรี่ใช้กัน
อ๋อ ครูกันอย่างเช่นพวกเครื่องสูงต่างๆที่ประดับอยู่ตามตัวหุ่นนี่ก็คือเราใช้เครื่องนี้ทำทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นด้านนี้โต๊ะของช่างที่เป็นงานฝังพลอยบนตัว แล้วก็จะมาทำแบบนี้ก่อน ก็จะมีเครื่องเจียจะมีเครื่องเจาะ ต่อมาก็จะเป็นงานไฮเทคขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็คืองาน 3D จะเป็นการออกแบบ 3 มิติในคอมพิวเตอร์ก่อน เพื่อที่เราจะได้แบบลักษณะรูปทรงที่มันแน่นอนเป๊ะมากยิ่งขึ้น อย่างพี่คนนี้ก็กำลังออกแบบ พอออกแบบเสร็จแล้วเราก็จะมาเครื่องปริ้นอันตัวนี้คือจะเป็นเครื่องปริ้น 3D ที่งานที่จะออกมาเป็นแบบนี้
แล้วอันนี้ทำมาจากวัสดุอะไรเหรอคะ
ทำมาจากเรซินค่ะซึ่งเรซินเนี่ยเราจะใส่ไปในเครื่องปริ้น 3D เครื่องปริ้น 3D เนี่ยจะยิงแสงมาจากข้างล่างพอออกมารูปร่างก็จะได้เป็นชิ้นงานแบบนี้ออกมา
แล้วชิ้นนี้ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ใช้เวลาทำนานค่ะเพราะมันเริ่มตั้งแต่การกระบวนการของคนที่คิดงานฝังเพชรฝังพลอยลงปิดทองอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปีค่ะ
โหกว่าจะได้แต่ละชิ้นนะครับต้องใช้ทั้งความรู้แล้วก็ความเอาใจใส่และความตั้งใจมากๆเลยใช่ไหมครับครูกันนอกเหนือจากเรื่องเครื่องประดับแล้วนะครับเรื่องราวของเครื่องแต่งกายหุ่นละครเล็กยังมีส่วนของภูษาพัตราภรณ์หรือว่าส่วนของเสื้อผ้าด้วยแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวของเสื้อผ้าของหุ่นละครเล็กนะครับครูต้นคูณมีเรื่องราวของชาวจังหวัดนนทบุรีมาฝากจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันได้จากรายการซีรีส์วิถีคนหลังจากนั้นมาชมเรื่องราวของเครื่องแต่งกายหุ่นละครเล็กกันต่อครับ
ไปเลยค่ะ
เรามาเยือนหลายคลองในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีก็เพราะสนใจวิถีของชาวสวนและวิถีคนริมคลองนะครับ ทีมงานเราเข้าไปเช้าเลยได้เห็นกิจวัตรยามเช้าของชาวบ้านแถวนั้น
แกงไก่กับหน่อไม้ ขนมก็วุ้นสังขยาทำเองพระใหญ่แล้วเราจะทำเป็นหม้อเลยไปแลกกัน
พระอาจารย์ท่านบิณฑบาตทางเรืออย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ทางเรืออย่างเดียวพายไปถึงที่เลยวัดพระเงินไปอีกอะค่ะใช้เวลาพายก็ประมาณเกือบชั่วโมงอะ ก่อนในน้ำแห้งกว่านี้นะพายลำบากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฝนตกหนักเลยอะพี่ก็คิดว่าพระอาจารย์จะจอดพายตากฝนมาแล้วเอาใบตองคุมอาหารมา
ชั้นปิ่นโตเล็กๆของพระสงฆ์ถูกวางเรียงบนเรืออย่างมีระเบียบเพื่อให้ชาวบ้านได้เอาอาหารมาใส่
ใส่บาตรตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเพราะว่าพระบิณฑบาตทางเรือทั้งนั้นเลยเมื่อก่อนไม่มีถนนค่ะสะดวกค่ะเราจะใส่ท่านเยอะแค่ไหนก็ได้ผลไม้ได้เป็นโล
บวชเขาก็พายเรือบิณฑบาตเลยเดินก็เดินออกทางตามสวนตามอะไรแบบนั้นก่อนยังไม่มีถนนมันก็ดีค่ะอยู่ริมน้ำอ่ะแต่ไม่ดีตอนช่วงน้ำท่วม
อาตมาก็ไปคลองหัวคูในหัวคูนอกไปอย่างนี้แล้วก็ไปเลี้ยวไปแยกไปคลองมะม่วงพอ6:30กลับมาประมาณ2 โมงเช้าไปรูปเดียวนั่งกลางลำโยมเขาจะมารอที่ท่าน้ำ
เวลาที่ไปบิณฑบาตเนี่ยค่ะฤดูกาลไหนที่มันมีความลำบาก
ก็หน้าฝนบางทีก็เปียกบ้างอะไรบ้างหรือว่าช่วงที่ไปเจอสวะเยอะๆเนี่ยไปติดอย่างเงี้ยไปไม่ได้มันต้องใช้กำลังเยอะบางทีชาวบ้านเขาเห็นเขาจะมาช่วยกันดึงมาช่วยพระสงสารพระวันไหนไปไม่ได้ก็ลาล่วงหน้าให้เขารู้ว่าจะไปไหนไปไหนก็บอกชาวบ้านเขาก็มีความสุขในการใส่บาตรพระที่ไปโปรดถึงบ้าน
พื้นที่เมืองนนท์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูกผลไม้ได้หลายอย่างเพราะเป็นพื้นที่ที่ชุ่มน้ำแล้วก็มีตะกอนดินที่สารอาหารให้แก่ต้นไม้ดีปลูกไม้อะไรก็งามหมด
ผู้ใหญ่สมเกียรติคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหัวคูในบอกกับเราว่าเอกลักษณ์ของสวนดั้งเดิมของคนเมืองนนท์นั้นทำเกษตรผสมผสาน
สวนส้มโอครับแล้วก็สวนผลไม้ผสมผสานนะครับมีละมุดมีส้มโอนะครับมีกล้วยมีมะม่วงมีมะพร้าวน้ำหอม
เราเคยได้ยินว่าดินที่นี่นั้นดีมากผู้ใหญ่ขยายเรื่องนี้ให้เราฟัง
เนี่ยดินจะไม่ใช่มันอาจจะไม่ใช่ดินดินร่วนมันมีซากของใบไม้ด้วยที่มันผุสภาพดินก็ดีนะครับดินที่นี่เหมาะกับปลูกต้นไม้ทุกอย่างนะครับ
ดินที่นี่ทำไมถึงดีครับ
นนทบุรีประมาณสัก10 ปีเนี่ยน้ำจะท่วมทีมันก็จะพาตะกอนสารธาตุอาหารต่างๆมาสะสมไว้ตรงนี้นะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้น้ำใหม่เสมอ
คนในพื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่สวนอยู่หลังบ้านในขณะที่หน้าบ้านก็เป็นลำคลองนะครับ
ลงมาสิ
ถ้าผมไม่ถือกล้องผมลงไปด้วยแล้วเนี่ย
เฮ้ไปขม
อาบน้ำแบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็เกือบทุกวันนะสวนมากปุ๊บถ้าตัดหญ้าเนี่ยจะลงที่ขอนเศษหญ้าเศษดินมันจะเยอะมากติดตัวมานะเราก็ล้างทันทีแล้วก็มาเข้าห้องน้ำอาบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
พี่พลเป็นลูกชาวสวนริมคลองอ้อมนนท์นะครับ
สบายเนาะชีวิตริมคลอง
สบายใครๆก็อยากไปอยู่นะนี่ครับชีวิตริมคลองสบายอย่างนี้แหละมีทุกอย่างไม่ต้องซื้อ
พี่พล มีสวนมรดกที่พ่อแม่ให้ไว้อยู่หลังบ้าน
ไปซื้อมาจากไหนคะ
ปลูกเองครับหลังบ้านเนี่ยครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
ทุกครั้งที่เข้าสวนก็จะเดินด้วยเท้าเปล่านุ่งกางเกงขาก๊วยเหน็บมีดแบบนี้ชาวสวนขนานแท้ครับ
พี่นี่คนสวนของแท้เลยเนาะ
ผมทำตั้งแต่เกิดอ่ะเพราะว่าผมอยู่กับแม่ผมแม่ผมก็ทำสวนอย่างนี้แหละแล้วผมก็รับจ้างจนปัจจุบันผมก็มาทำเอง ปลูกไว้นานมากก็เลยเปลี่ยนไปเอากล้วยเอาน้อยนามาปลูกแทนมั่งเปลี่ยนสภาพดินมันถ้าไม่ทำแบบนี้มันไม่พอกินหรอกหมุนเวียนอะ
ปลูกแบบนี้มานานแล้วเหรอคะพี่
ตั้งแต่เริ่มอะรู้ว่าเป็นกินได้หมด
อ๋อรั้วเป็นรั้วชะอม
ชะอมตัดไปแล้วเมื่อเช้า
ขนาด
ขนาดเดียวแต่ในที่ประมาณ5 ไร่
แบ่งกี่ร่องคะ
เดิมทีมา18ผมรวมได้เหลือ9
อ้อยกี่ปีแล้วคะ
ปลูกตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
หวานไหมอ้อยสวนพี่อ่ะ
ก็หวานนะ
ขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
เคี้ยวไหวเหรอ
แล้วพี่จะตัดอ้อยตรงไหน
นี่เดี๋ยวต้องไม่ต้องลุยรกเข้าไปเพราะที่ตรงนี้มันจะรกหน่อยนึงยังไม่ได้ไดหญ้าโอ้ยตากล้องจะแย่ใช่ไหม
ส่งได้ครับ
ฮะ
สวนของพี่พลเป็นสวนผสมผสานนะครับ คือปลูกทุกอย่างรวมกันเหมือนกับสวนอื่นๆของคนแถวนี้
ใครจะคนชิมไม่ใช่สารเคมีรับประกันที่ไม่มีผมจะทานอ้อยให้ดูครับ ออกไป
กรุณาเก็บรักษาฟันปลอมไว้ด้วยนะคะ
ยังไม่ได้ใส่
อ๋อ
สุดยอด
เหรออะไรคะแข็ง
หวาน เดี๋ยวมา
หวาน
อันเนี้ยเป็นพันธุ์ที่เขาผสมมา24 คนอ่ะต้องทุกอย่างอยู่แล้วเพราะของโบราณ
พี่รู้ได้ยังไงพี่เคยดูเหรอ
ต้องบอกเปิดไปปีที่ล่าสุดที่ดูที่ใช้จำได้เคยชิมในกรุงเทพตัวเนี้ยเรือน้ำแข็งอายุ80อ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวไปย้อนดูเลยไปส่วนใหญ่ผมจะดูเกี่ยวกับพวกเกษตรจำไม่ได้ผมไม่ค่อยจำอะไรนะ
จำบ้างเถอะ
นอกจากเมียผมคนเดียว
พี่พลอารมณ์ดีมากนะครับ แม้ว่าจะพูดไวแต่เราก็ฟังทันนะครับ
ไม่กลัวก็เดินมา
โอ้ยปลูกตะไคร้อ่ะ
ครับผม ใช่ที่พ่อปู่ไปพูดมันสื่อเอง
รู้เลยทำไมฝนตก
ใช่เขาปักไปขายเอาสื่อ นี่ปักเสร็จลุกขึ้นกลางคืนน้ำท่วมมิดนี่เลยนะเนี่ย
พี่พลไม่ใช่แค่พูดสนุกแค่อย่างเดียว แต่ยังให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะครับ
ต้นสูงๆนี่ต้นอะไรคะเนี่ย
ทั้งหลังครับปลูกคู่กับทุเรียนทั้งหลังมีประโยชน์ทั้งใบลำต้นแล้วก็รากคือเวลาก็จะเป็นปุ่มที่เก็บออกซิเจนแล้วก็ใบก็หล่นลงมาก็ทับถมมันก็ผุ
เพราะอะไรคะ เป็นปุ๋ย
ใช่
ค่ะ
ลำต้นก็ช่วยพรางแสง
เรื่องราววิถีชีวิตของชาวจังหวัดนนทบุรีที่อาศัยอยู่ริมคลองน่าสนใจมากๆนะครับไม่น่าเชื่อว่าพื้นที่ที่ไม่ไกลมากจากกรุงเทพมหานครยังคงมีคนที่รักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้ได้และที่สำคัญยังคงดำรงอยู่คู่กับโลกสมัยใหม่ได้ด้วยเป็นเรื่องน่าสนใจมากๆครับและตอนนี้ครับก็ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายส่วนของเสื้อผ้าของหุ่นละครเล็กนะครับตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับครูกันครับ
อันนี้จะเป็นในส่วนของห้อยข้างค่ะ อันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นงานทำมือทั้งหมด คือจะเริ่มตั้งแต่การสกรีนลาย พอออกแบบลายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วในกระดาษแล้วเราก็จะมาทำตัวแบบ แล้วก็สกรีนลายลงไปบนผ้าค่ะ แล้วก็มาแปะชิ้นส่วน พอเสร็จแล้วเราก็มาใช้อันนี้เรียกว่าดิ้นข้อใช่ค่ะ จะเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ครับ
ก่อนที่จะมาทำแบบนี้เราก็จะมายืดก่อนนิดนึง
ครับ
ค่อยๆยืดไปทีละนิดใช้แรงเบาๆ พอยืดได้ที่แล้วเราก็เอามาวางตามลายที่เราสกรีนไว้
ก็คือร่างไว้แบบไหนแล้วก็เย็บหรือว่าเดินเส้นไปตามนั้น
ค่ะเย็บ ใช่ค่ะเย็บไปตามนั้น
นะครับ ก็คือนอกเหนือจากตัว
ดิ้นข้อ
ดิ้นข้อนะครับก็จะมีการใช้ด้ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้ามีปีกแมงทับไปผสมพอเย็บปีกแมงทับติดกับตัวงานแล้วก็จะใช้ได้สีเขียว
ครับ
ซึ่งจะให้มันกลืนไปกับผ้าทีนี้พอถ้ามีงานเลื่อมไปผสมด้วยก็จะใช้สีเหลืองส่วนใหญ่มาตรฐานก็คือจะใช้ได้สีเหลืองเป็นหลัก
แล้ววันนี้น้องหญิงจะได้ทำอะไรเหรอคะ
วันนี้น้องหญิงก็จะมาเรียนรู้การปักเลื่อมค่ะการปักเลื่อมน้องหญิงอยากปักเป็นรูปอะไรคะ
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ก็ได้งั้นน้องหญิงก็ต้องลองวาดรูปดอกไม้ในจินตนาการของน้องหญิงก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้การเดินเลื่อมเห็นไหมน้องหญิงวาดเส้นตามนี้จะเริ่มจากตรงกลางก่อนแทงได้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเอาเข็มแทงเข้าไปในรูแล้วปักวางเลื่อมห่างระยะห่างจากด้ายเส้นแรกที่เราแทงขึ้นมาหน่อยนึงออกมาห่างๆกันแบบนี้ แล้วก็หยิบเลื่อมอันใหม่เข้าไปในรูอันแรกที่เราทำเมื่อกี้นี้พร้อมกับดึงด้ายลงไปแบบนี้เห็นไหมแล้วทำเป็นวงกลมตามที่น้องหญิงวาดไปเรื่อยๆลองค่ะ ครูต้นคุณสนใจลองไหมคะ
งั้นเดี๋ยวลองดูนิดนึงดูว่าฝีมือของผมพอจะมาเป็นลูกมือครูกันได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าแต่ละขั้นตอนนี่ไม่ง่ายเลยนะครับครูกันต้องใช้ความประณีตแล้วก็ใช้สมาธิสูงมากๆเอาล่ะครับเดี๋ยวไม่แย่งน้องหญิงทำแล้วนะเดี๋ยวให้น้องหญิงทำต่อจนกระทั่งสมบูรณ์นะครับตอนนี้ครับได้เวลาแล้วครับที่เราจะกลับไปติดตามเรื่องราวของวิถีชีวิตริมคลองที่จังหวัดนนทบุรีกันต่อไปติดตามกันได้จากรายการซีรีส์วิถีคนหลังจากนั้นกลับมาชมผลงานของน้องหญิงกันครับ
ไปเลยค่ะ
เพราะอยู่ในพื้นที่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างไหลผ่านไปจนถึงลุ่มแม่น้ำแม่กลองจึงทำให้พื้นที่นนทบุรีมีดินที่ดีทำให้ผลไม้แถวนี้อร่อยเป็นพิเศษ อย่างเช่นสวนทุเรียนโบราณของป้าต้อยท่านนี้ครับ
ยังทำแบบโบราณอยู่นะคะ คือเจอทั้งร่องสวนก็คือเราก็จะไม่กบเราก็จะไว้เก็บน้ำไว้ใช้เวลาหน้าแล้ง แล้วก็มีการลอกทั้งร่องก็จะทำแบบโบราณทำมาก็คือถึงปีตัดทุเรียนตัดแต่งกิ่งก็จะลอกเลนขึ้นมา
ผู้ใหญ่สมเกียรติบอกกับเรานะครับว่าชาวสวนที่นี่ยังคงวิถีดั้งเดิมไว้แม้แต่ของกินเล่นที่ไม่ค่อยได้ยินชื่ออย่างม้าห่อของแม่แขกเจ้าของบ้านโบราณคนนี้ครับ
สวัสดีครับแม่แขกทานอะไรแม่แขกอ๋อม้าห่อ ของอร่อยเดี๋ยวผมต้องขอชิมหน่อยนะแม่นะ
อร่อยไหม
รสชาติเหมือนเดิมเลยแม่อร่อย
แม้จะมีวัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างแต่ว่าม้าห่อนั้นเป็นอาหารที่หากินได้ยากในปัจจุบัน
คุณมาอยู่เปล่าเอามาห่อมาให้ชิมหน่อย
พี่บลิทำอะไรอยู่
กับเมี่ยงส้มโอ
โอ้น่ากินจังเลย
เมี่ยงส้มโอคนที่นี่จะนำผลผลิตจากสวนมาทำกินเองนะครับ
ส้มโอในสวนในพื้นที่เรานี่ยังไงครับส้มโอทองดีสีจะแดง
แต่ที่เราสนใจก็คือขนมดอกสโหนที่กำลังเห็นพี่น้อยคนนี้กำลังเก็บดอกสโหนไปทำนะครับ
ทำขนมดอกสโหนค่ะ
ดอกสโหนนี่ไปเก็บตรงไหนมาคะ
เก็บที่สวนลูกมันมีอยู่หลังบ้าน
ส่วนผสมของขนมดอกสโหนคือใช้ดอกสโหนผสมกับแป้งข้าวเจ้าใส่มะพร้าวขูดตัดรสด้วยเกลือนิดหน่อยแล้วก็นำไปนึ่งให้สุกก่อนจะกินก็โรยน้ำตาลแค่นิดเดียวอร่อยเลยครับ
เด็กๆอ่ะแม่เคยทำก็ไปเก็บดอกสโหนกันมาแล้วก็มาทำมืดๆค่ำๆยังทำเลยนะ
ปีจะมีตะขนนะดอกสโหน
ลองทานดูนะคะ
เป็นไงครับ
อาหารทั้งหมดที่เราถ่ายทำนั้นเป็นอาหารตามฤดูกาลของชาวบ้านนะครับ
ของคูในนี่ก็เป็นคลองที่กั้นระหว่างอำเภอบางกรวยกับอำเภอบางใหญ่ฝั่งนู้นจะเป็นตำบลบางม่วงนะครับฝั่งนี้จะเป็นตำบลใบบางและคลองนี้ถ้าเราย้อนไปทางด้านขวามือผมนะครับก็จะไปออกคลองมหาสวัสดิ์นะครับก็ไปเชื่อมกับคลองมะกอกน้อยแล้วออกไปน้ำเจ้าพระยาอันนี้ออกอ้อมนนท์ต้องออกทางนี้ก็ได้ฮะไปตรงไปนี่แล้วก็ออกคลองบางใหญ่หรือออกคลองบางม่วงได้มันเชื่อมกันหมดนะครับคลองเมื่อก่อนเราก็ใช้ในการสัญจรนะครับใช้ทางเรือด้วยใช้เพื่อการเกษตรด้วยคนในริมคลองเนี่ยก็ส่วนมากที่จะเป็นญาติญาติกันก็เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษชาวบ้านเนี่ยเขาก็พายเรือไปหากันทุกวันนะครับไปพูดคุยสามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างนะครับ
ผู้คนที่อยู่ที่นี่ยังนิยมใช้เรือในชีวิตประจำวันกันอยู่มากนะครับพายกันเก่งกว่าเราเยอะเลยครับ
คนบ้านเรานี่พายเรือกันเป็นหมดเลย
ถ้าคนผู้ใหญ่เป็นแต่เด็กไม่เป็นเพราะมันไม่ลงกับเรือ
เราเจอป้าบูกับป้าเรียมนะครับที่กำลังพายเรือไปหาเพื่อนบ้าน
ดิฉันไปสวนแล้วเงียบแล้วอ้าวจ๊ะเอ๋ทำอะไรอยู่คะ
ตากล้องรูปหล่อด้วย
อันนี้ตากล้องรูปหล่อเลย
สวัสดีค่ะสามสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพายเรือมาคุยกันเล่นเหรอคะ
อยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรสาวน้อยก็พากันลอยเรือไปหาเพื่อนคุย
สาวมันเหลือน้อยแล้ว
แล้วนี่บ้านคุณป้าอะไรคะ
ชื่อป้าแจ่ม
บ้านทรงไทยแม่สวยมากเลยค่ะ
เกิดมาพ่อแม่ก็ทำมาให้แล้วส่วนบนนะคะดั้งเดิมอะค่ะแต่ด้านข้างเขาต่อเติมมาทีหลัง
ลักษณะบ้านเรือนไทยมีให้เห็นหลายหลังครับส่วนใหญ่เป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษ
เรียกบ้านปวี
อันนี้บ้านเจโจ พี่โจออกมาคุยบ้างเร็ว อันนู้นบ้านอาจารย์แห้ว
เราสังเกตนะครับว่าบ้านที่อยู่ติดริมคลองเลี้ยงหมากันแทบทุกบ้านเพราะว่าพวกมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนรปภ.คอยส่งเสียงแจ้งเหตุให้กับเจ้าของบ้านได้ว่ามีใครมา
บ้านอาจารย์อะไรคะ
อาจารย์สายพินเหรือยุพินวะ
พิญญาอาจารย์พิญญา
แต่เรียกแต่อาจารย์แห้ว
อ๋อบ้านอาจารย์แห้ว
บ้านมรดกเหรอคะ
ใช่อาจารย์ยายอ่ะบ้านนี้ก็ถ้าจะนับอายุก็100 กว่าปีแล้วแต่ก่อนเราก็เพื่อนกันพายเรือบดไปโรงเรียนวัดพิกุลบางใหญ่นะแต่เขาเรียนต่อเราไม่ได้เรียนเพราะว่าพ่อแม่เราลูกเยอะ
ชีวิตริมคลองของเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะดูที่แต่ก่อนเป็นบ้านแล้วมันเป็นอะไรแล้วนะ
มีทั้งที่เปลี่ยนและไม่เปลี่ยนที่ไม่เปลี่ยนก็คือสายน้ำหลักกับบ้านคนส่วนมากก็ยังอยู่คงเดิมคนเก่าๆก็ไปกันหมดแล้ว
ถ้าไปก็คิดว่าไม่บอกใครไปเงียบๆ
จากคลองหัวคูในเรามาต่อกันที่คลองอ้อมหรือว่าคลองอ้อมนนท์เป็นคลองที่มีความยาวรวมทั้งสิ้นประมาณ 17.5 กิโลเมตร
ในคลองอ้อมนี่ยังมีเรือนไทยสวยๆนะที่เป็นเรือนไม้โบราณยังมีอยู่นะครับ
ที่นี่เราเจอกับพี่ตีเป็นชาวชุมชนริมคลองอ้อมนนท์บอกกับเรานะครับว่าถ้าล่องเรือไปตามสองฝั่งจะเห็นวิถีชีวิตของผู้คนสองฝั่งน้ำที่ยังคงวิถีดั้งเดิมอย่างชัดเจน
ลักษณะบ้านเรือนไทยนะครับที่อยู่ริมคลองอ้อมของเราเนี่ยนะครับที่อยู่ในนี้ก็จะเป็นเรือนไม้หมดเลยฮะทุกหลังต้องมีท่าน้ำสำหรับขึ้นลงคือทุกบ้านน่ะต้องหันหน้าริมคลองหมดนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีถนนนะครับแล้วการจราจรใช้ทางน้ำเป็นหลักบ้านหลังนี้ก็หันหน้ามาหาน้ำเหมือนกัน80%เลยดีกว่าที่มองดูเนี่ยทุกบ้านจะมีศาลาท่าน้ำหมด ชาวบ้านก็ยังต้องซื้อของทางเรืออยู่นะครับเนี่ยอันนี้นี่เรือปลาทูของเรานะครับก็จะแวะขายตามบ้านไปด้วยนะฮะคุณลุงก็แวะมาซื้อปลาทูไปแล้ว
เรื่องราวของคนริมคลองที่จังหวัดนนทบุรีน่ารักมากๆเลยนะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับก็สามารถเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีได้และที่สำคัญไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วยครับและตอนนี้ครับน้องหญิงก็ได้ปักลายดอกไม้นะครับบนผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต้องให้น้องหญิงช่วยอวดผลงานของตัวเองหน่อยนะครับดูซิว่าสวยงามขนาดไหนครับ เป็นไงบ้างครับครูกันฝีมือของน้องหญิง
เรียนรู้น้องหญิงจะเป็นคนเรียนรู้ได้เร็วค่ะแต่ในเรื่องของความงามทุกอย่างมันจะต้องมีการฝึกฝนเพื่อที่จะให้งานที่เราทำออกมาสวยงามได้ยิ่งขึ้นค่ะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะเรียนรู้ได้เร็วมาก
ครับก็ถือว่าเก่งมากๆสำหรับการที่จะเริ่มต้นได้นะครับครูกันครับอยากให้ฝากอะไรถึงเด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นละครเล็กแล้วก็เรื่องของศิลปะหัตถกรรมแบบนี้ครับ
ค่ะก็อยากให้เด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยเพราะว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเสื่อมถอยเริ่มห่างหายไปทีนี้ก็เลยอยากจะให้เด็กๆหันเข้ามาช่วยกันร่วมอนุรักษ์เพื่อที่จะให้คงอยู่ยังต่อไปสืบลูกหลานค่ะ
ครับผมวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณครูกันมากนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และแน่นอนครับว่าหุ่นละครเล็กนะครับถือว่าเป็นนาฏศิลป์แขนงหนึ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานครับวันนี้ครูต้นคูณจึงมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับบทบาทของนาฏศิลป์ที่มีต่อสังคมไทยจะมีความสำคัญขนาดไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
น้องๆ และคุณผู้ชมทางบ้านครับ นาฏศิลป์ไทยเป็นศิลปะแห่งการละคร ฟ้อน รำ และดนตรี เป็นศิลปะวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ที่แสดงความเป็นชาติที่เจริญรุ่งเรืองทางด้านวัฒนธรรม อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้คนได้ชื่นชม และสนุกสนานกับการแสดง เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การสืบทอด และรักษาไว้ให้เป็นสมบัติของชาติสืบไป นาฏศิลป์กับบทบาททางสังคมนั้น นาฏศิลป์เป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่สร้างสรรค์สุนทรียะด้านจิตใจและอารมณ์ให้กับคนในสังคม และมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่สามารถสะท้อนวิถีชีวิตและกิจกรรมของคนในสังคม นาฏศิลป์มีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในด้านต่างๆ เช่น บทบาทในพิธีกรรมรัฐพิธีและราชพิธี และการแสดงนาฏศิลป์ในพิธีกรรมต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องหญิงวันนี้ครูต้นคูณพาน้องหญิงมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นละครเล็กและที่สำคัญได้ปักเสื้อผ้าหุ่นละครเล็กด้วยครับ
สนุกมากๆเลยค่ะคุณครู แต่ก็แอบยากเหมือนกันนะคะ แถมจะต้องใช้ฝีมือในการปักด้วย และน้องหญิงก็อยากจะให้เพื่อนๆมาช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมนี้ค่ะ
ดีมากเลยครับน้องหญิงเพราะว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยทุกประเภทนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งชี้เอกลักษณ์ของสังคมไทยและที่สำคัญทำให้เราโดดเด่นไม่เหมือนใครในสังคมโลกสากลด้วยครับและในครั้งต่อไปครูต้นคูณจะพาน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านไปเรียนรู้ในเรื่องอะไรได้รับประสบการณ์และเกิดความรู้ใหม่ๆแบบไหนอย่าลืมติดตามกันได้ในรายการ
โลกกลมๆกับครูสังคมของหนู
สำหรับวันนี้ครับครูต้นคูณและน้องหญิงเราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย